ทุกคนวันนี้ผมจะพามาดูอุโมงค์อาถรรพ์ที่อยู่มหาวิทยาลัยมหาสารคามเก่านะครับ ซึ่งเกิดอุบัติเหตุใหญ่ๆด้วยกันอยู่สองครั้งก็คือตั้งแต่ตอนก่อสร้าง หลังจากได้ขุดถนนเพื่อเตรียมที่จะทำการทำอุโมงค์แต่ไม่ได้กั้นปิดทางไว้ทำให้เกิดอุบัติเหตุ มีนักศึกษาขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วตกลงไปอยู่ที่ตัวอุโมงค์เนี่ยทำให้เสียชีวิต แล้วก็เป็นเคสอุบัติเหตุครั้งใหญ่ครั้งแรกที่เกิดตรงนั้น และหลังจากนั้นมาเมื่อสร้างเสร็จก็มีเรื่องเล่ามาอีก แล้วก็เกิดอุบัติเหตุ ไม่ใช่อุบัติเหตุเรียกว่าฆาตกรรมเลยก็ได้ ก็คือมีนิสิตนักศึกษาโดนฆ่าปาดคออยู่ในอุโมงค์แห่งนี้ ผมจึงมาถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูว่าบรรยากาศมันเป็นยังไง แต่หลังจากเกิดเหตุการณ์ถูกปาดคอผู้หญิงคนนั้น ก็ได้ทำการปิดอุโมงค์นี้ไปเลยนะครับ ทุกคนมาดูว่าบรรยากาศมันเป็นยังไง ทุกคนวังเวงมากนะครับเนื่องจากที่ผมเข้าไปดู แล้วก็ทุกวันนี้ก็เปิดขึ้นมาทำการแล้วแต่ก็ไม่ค่อยมีคนผ่านเท่าไหร่ แต่ก็ยังมีตั้งศาลพระภูมิแล้วก็บรรยากาศวังเวงอย่างนี้ ทุกคนว่าจากบรรยากาศที่ผมถ่ายมาให้ดูนี้น่ากลัวไหมครับ และมีผีตรงนี้จริงไหมครับอุโมงค์อา